สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมเนาะกับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะพี่ๆจ๋าซึ่งแอดก็ให้แค่ 6 คู่เน้นให้3คู่เนาะก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะมาดูผลกันก่อนเนาะค่อยดูแนวทางของวันที่ 20 นะคะ ดูผลของวันที่ 19อ่ะดูวันที่ 19 แอดให้เด่น มี 6 มี 5 มี 4 นะคะสำหรับ 6 นะคะสำหรับผลที่ออกนะคะก็คือ907 ล่าง 18 แอดหลุดไปนะคะในรอบเฉพาะกิจพิเศษนะคะ 143 ล่าง 94 ดูให้ไป 42 48 มา ดูพี่น้องจ๋ามาเฉพาะเด่น 4 นะคะ อันนี้ก็หลุดไปนะคะ ส่วนในรอบปกตินะคะ 915 ล่าง 64 ดูเด่นที่ 6 มา 5 มา แต่ตัวที่มาเจาะมาข้ามหมดเลย ในรอบ VIP นะคะ 045 ล่าง 64 ดู 4 มาเป็นแถวเลยพี่น้องจ๋าตัวเด่นทั้ง 3 ตัวทั้ง 6 5 4 นี้มาหมดเลย แต่แอดเจาะพลาดนะคะ รอบนี้ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ FC ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดต่อด้วยเนาะไปกันต่อนะคะสำหรับชุดโค้งสุดท้ายนะคะอ่ะฮานอยวันนี้ วันที่ 20 มิถุนายน 2566 นะคะฮานอยวันนี้นะคะชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ชุดโค้งสุดท้ายนี้แอดก็เพิ่งมาลงให้ 2 วันเนาะชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ แต่ละคนแต่ละท่านก็ชอบต่างสูตรกันออกไปนะคะ ชุดโค้งสุดท้ายสำหรับตัวเด่นแต่ละอันที่แอดให้ไปนะคะชอบเบิ้ลก็ใส่เบิ้ลด้วยเด้อสำหรับในรอบนี้ในวันนี้นะคะอ่ะมาแอดเด่นที่ 1 ก่อน เด่นที่ 1 เด่นที่ 1 แอดก็จะมี 1 2 1 9 นะคะเด่นที่ 1 นะคะ เด่นที่ 1สำหรับชุดต่อมานะคะ เด่นที่ 3เผื่อใครอยากนำไปวิ่งไปรูดเนาะหรือว่าอาจจะเป็นเบิ้ลนะคะ เด่นที่ 3 แอดก็จะมี 3 1 38นะคะ ส่วนชุดกันนะคะกันที่2กันที่2กันที่2ก็จะมี21แล้วก็25ดูวันนี้แอดเขียนไม่เป็นระเบียบนะคะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวแอดจะจัดใหม่นะคะตามนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะคะสำหรับเด่นที่1แอดเน้นไปที่12อ้าวทำไมแอดเขียน1221ซ้ำกันพี่น้องจ๋าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ23แอดจะเขียน23 23 25นะคะ23 25ดูแอดก็เนาะอ่ะ สำหรับเด่นที่3นะคะเด่นที่3นี้ แอดเน้นไปที่38สำหรับ2เนาะ สำหรับ2แอดเน้นไปที่23 25 25นะคะอ่ะชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูแล้วกันนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ